รู้ไหมคะว่าเทรดเดอร์ที่สามารถทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เขามีความอดทนที่มากกว่า 95% ของเทรดเดอร์ที่ล้างพอร์ตเพราะเขาขาดความอดทน เคยไหมคะ รีบซื้อรีบขายมากจนเกินไปจนกำไรหาย หรือ cut loss กราฟก็กลับตัวทันที แต่สำหรับมือโปรเขาทำตรงกันข้ามเลยค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อดทนได้ คุณจะได้กำไรที่คนส่วนใหญ่ไม่มีวันได้ ข้อ 1 รู้จักรอ เทรดเดอร์เก่งๆ ไม่ได้เทรดตลอดเวลา และไม่ได้มีการเฝ้ากราฟตลอดเวลา แต่เขารอในช่วงจังหวะที่ใช่ เทรด setup ที่ใช่ 2. มีแผนเทรดล่วงหน้า เขามีการกำหนดจุดที่จะเข้าออเดอร์ ทั้งจุดเข้าและจุดออกที่ชัดเจน และไม่ได้เทรดตามอารมณ์ 3. ฝึกทนรวย ถ้าได้กำไรแล้วอย่าเพิ่งรีบปิด ปล่อยให้ตลาดวิ่งไปให้สุด แล้วก็วิ่งไปถึงแผนที่เราวางไว้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อยากจะเลิกเทรดแบบใจร้อน แล้วเปลี่ยนมาเป็นเทรดเดอร์แบบมือโปร ให้คอมเมนต์คำว่า 1%แล้วบีบีจะส่งวิธีฝึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้กับทุกคนค่ะ อย่าลืมกดติดตามบีบีด้วยนะคะ แล้วมาพัฒนาการเทรดด้วยกันทุกวันค่ะ